เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว ตู้ Solar Box นะครับ นี่เปิดใช้งานละ เดี๋ยวมาดูกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันว่าเราใช้กับอะไรบ้าง ตอนนี้ ดูในตู้นะครับ เบรกเกอร์ตัวแรกนี้ ไว้เปิดตัวใช้ เอ ซี นะครับไฟระบบไฟ เอ ซี ที่ด้านข้างนะครับอันนี้เราต่อรองกับหัวเลี้ยง แล้วก็ไฟ ดี ซี สิบสองโวลต์ ต่อใช้กับพัดลม ดี ซี นะ เบรกเกอร์ตัวกลางนี่จะใช้เปิดชุด ตัวชาร์จกับตัวไฟ ดี ซี นะครับ ตัว ตัวซ้ายสุดนี่ไว้ เปิดแผง เพราะเรามีช่องเสียบแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านข้างตู้ แบตตัวนี้เป็นลิเธียม สิบสองโวลต์ หนึ่งร้อยแอมป์ มีวงจรตามตัด มาดูที่หน้าตู้ หน้าตู้ก็จะมี ตัว มิเตอร์บอกไฟ เอ ซี นะครับว่าใช้ไฟ กี่แอมป์กี่วัตต์ มีอุณหภูมิด้วยตัวนี้ อันนี้ไฟบอก ดี ซี ครับ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ไว้สำหรับใช้ ตัวนี้ใช้งานได้ กับพวกทีวี แสงสว่างพัดลมอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่เกิน หนึ่งพัน วัตต์ครับ ตัวนี้พีคได้ถึง สองพัน วัตต์ แต่เป็น ชั่วขณะช่วงชั่วพีค ช่องตัวนี้ เสียบแผงโซลาร์เซลล์ใช้แผงอ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ได้แผงถึงสองแผงครับถ้าใช้ไฟกลางวันเยอะก็ควรจะเป็นสองแผง โอเคครับ